เอ่อวันนี้เดี๋ยวเราจะ ทำไอไอตัวนี้กันนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยที่สัญญาไว้กับนักเรียน อ่า นะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยนะครับไอตัวนี้นี่คือจะมี <coughs> เอ่อทำให้แบบสองแบบแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ แบบแรกแล้วก็เอ่อ สร้าง box ไปที่มุมเปิดครับ สร้าง box นะครับ ตามขนาดและสัดส่วนที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วก็คลิกขวานะครับ convert to editable poly นะครับ จากนั้นเนี่ย ปึ๊บ เลือก sub object แบบ polygon นะครับ นี่ อุ้ย นี่นะครับ sub object แบบ polygon ครับ ปึ๊บ นี่นะครับ จากนั้นก็ inset นะครับ inset นะก็เข้ามา inset นะครับ จากนั้นก็ทำการ extrude เข้าไปนะครับ extrude เข้าไป นะครับ อ่า อันนี้เราก็จะได้เป็นกรอบขึ้นมาแล้วนะครับ กรอบตรงนี้ละนะครับ แต่คราวนี้เราต้องการทำตรงนี้นะครับ ทำเป็นสีช่องนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็ไปที่คำสั่ง edge นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เส้นนี้ นี่เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ นะครับ เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ใช้คำสั่ง connect นะครับ นี่นะครับ แล้วเลือกเส้นล่างนะครับปึ๊บ กับเส้นบนนะครับ นี่ ถ้าเราเลือกสามเส้นนี้ นะครับ เส้นที่ได้มันจะเป็นเส้นแนวตั้ง ครับ เส้นแนวตั้ง อ่ะ connect ไปปุ๊บ ได้เส้นแนวตั้งแล้ว อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกรอบนะครับ กรอบตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็เลือกสอง object แบบ polygon นะครับ ถ้าอ่าแล้วก็ ใช้คำสั่ง inset นะครับ ปกติเลยถ้าใช้เป็นแบบกรุ๊ปเป็นไงครับ เป็นกรุ๊ปนี่มันคือมันจะไปด้วยกันหมดเลยนะครับ แต่คราวนี้เราลองมาใช้เป็นแบบ by polygon ดูนะครับ มันก็จะแยกเป็น inset ตัวใครตัวมัน อ่า นะครับ นี่ เห็นไหม ได้เป็นตัวใครตัวมันละ นะครับ อ่า พอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วตอบโอเคเลยนะครับ แล้วก็ extrude เข้าอีกนิดนึงครับ ได้แล้ว อ่า ได้แล้วนะครับ จบ อันนี้ก็ได้แล้วหน้าต่าง คราวนี้เรามาใส่ material กันนะครับ วิธีการใส่ material เหมือนเดิมเลย เลือก polygon นะครับ ทั้งหมดก่อน อ่า ใส่สี มันน่าจะออกประมาณสีขาวนะครับ สีขาว อืม ใส่ไปละ นี่เรามาใส่กระจกกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ ลด opacity ลงหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เลือก polygon ที่ต้องการนะครับ แล้วใส่ลงไป ปุ๊บ อ่า อันนี้ แต่ดูจากในภาพนี้มันอาจจะยังไม่ใสนะ ลองสังเกตดู มันมีวัตถุก้อนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วลอง render เนี่ยมันจะเห็นนะ อ่า ว่าใสนะครับ เห็นว่าใส แต่อย่างเงี้ยเนี่ยมันไว้สำหรับทำงานภายใน คือมันต้องเลือกอ่ะ อันแบบนี้นะครับ คือถ้าเราอยู่ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นกระจกหน้าต่างภายนอกใช่ไหม ข้างในเนี่ยมันจะทึบอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะเห็นได้แค่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าวิธีการปั้นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะบอกให้กับวิธีการปั้นอีกแบบหนึ่ง เอาเอาให้เห็นสองด้านนะครับ ให้เห็นสองด้าน ก็คืออ่ะก็ลองสร้าง box มาอีกเหมือนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือจะไว้เห็นทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่าก็สร้างมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็แปลงเป็นคลิกขวา convert to editable poly นะครับ เลือก sub object แบบ polygon อ่าสองแต่ว่าคราวนี้เราจะทำสองด้านใช่ไหมเราต้องเลือกสองด้านเลยนะครับ เลือกสองด้านนะครับ เพราะเราต้องการทำด้านหน้าและด้านหลัง เพราะอันแรกเนี่ยมันทำแค่ด้านเดียวใช่ไหม ต่อมาเราก็เลือกคำสั่ง inset นะครับ อ่า inset ก็ inset ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ นะครับ แต่คราวนี้เราต้องการจะเจาะใช่ไหมอันนี้มันใช้คำสั่ง extrude เนี่ยใช่ไหมแต่มันไม่ได้เจาะ เมื่อเราต้องการเจาะเราต้องเลือก polygon ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เลือกกด Ctrl คลิกเวลาเลือก <coughs> นะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง bridge นะก็ทำการเจาะให้แล้ว แต่ bridge เนี่ยมันคือได้ทั้งเจาะนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม สมมุติว่าเราต้องการเชื่อมเราก็เลือกก้อนนี้ ก้อนนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมให้ แต่ถ้ามุติเราต้องการจะเจาะก็เลือกด้านหน้า เลือกด้านหลังนะครับ กด bridge นะครับ ฉะนั้น bridge เนี่ยมันจะ ทั้งเชื่อมได้แล้วก็เจาะได้นะครับ อ่า ต่อมาแล้วก็ อ่า ต่อมานะครับ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราทำกรอบข้างในกันนะครับ ก็สร้าง box ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ปึ๊บ อ่า คราวนี้เราลดขนาดความหนามันลงหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็เอ่อแปลงเป็น polygon นะครับ อ่า <coughs> เราเลือกตรงนี้นะครับ เส้น edge เวลาเลือกเส้น edge อย่าลืมว่าตอนนี้เราต้องการทำด้านหน้าและด้านหลังใช่ไหมครับ ด้านหน้าและด้านหลัง ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ย ต้องเลือก คือถ้าเราคลิกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ มันจะได้แค่ด้านเดียวถูกไหม เรา connect ปุ๊บปุ๊บ มันจะได้แค่ด้านเดียว ฉะนั้นเราต้องเลือกข้างหลังด้วย เส้นแนวตั้งนะครับ เนี่ยแนวตั้งเนี่ย ทางข้างหน้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังด้วย นะครับ ให้ไปพร้อมๆกัน อ่า ผมก็เลือกตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวแยกออกมาดีกว่า จะได้ จะได้ไม่เหมือน เอ่อ อย่างเงี้ยนะครับ นี่เราเลือกเนี่ย เราไม่กดคลิกนี้นะ มันมันจะได้แค่ด้านเดียว ให้เรานี่ทำการลากครอบ นะครับ เห็นไหมจะได้ข้างหน้าด้านหน้าด้านหลัง อ่า ลองไปเลือกดูนะครับ กด Alternate นี่ผมลองกด Alternate Q ได้ Alternate Q ปุ๊บใช่ไหมครับ เลือก Sub Object แบบ Edge นะครับ ผมก็ลากเลยแบบ crossing นะครับ crossing นะ มันจะได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วใช้คำสั่ง connect ปุ๊บ ได้เส้นแนวแนวนอนละ แล้วก็ทำการนี่เลย crossing นะครับ เลือกเส้นแนวนอนทั้งหมดครับ ก็จะได้เส้นแนวตั้งมาแล้ว นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำกรอบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ polygon อย่างนี้ อ่า เลือกทั้งสี่ด้าน ปึ๊บ ด้านหลังด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเลือกยากหน่อย ก็ลากครอบอย่างนี้เลยก็ได้ ปึ๊บ แต่ว่าอย่าลืมข้างหน้า ข้างล่างมันอาจจะโดนไปด้วย ก็ alternate ออกมา อ่า นะครับ อ่า อย่างนี้ คือปั้นทั้งสองด้านนะครับ แล้วใช้คำสั่ง inset นี่ เป็นแบบ by polygon นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูเนี่ย มันก็ได้ละ ตอนนี้เราต้องการจะเจาะนะครับ เจาะเราใช้คำสั่ง bridge ครับ กดไปปุ๊บ อ่า เจาะให้ละเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำกระจกกัน กระจกก็ไม่ยากก็คือสร้าง box นะครับ snap เอา กับ snap ปุ๊บ อ่า ลากขึ้นนะครับ จากนั้นก็ลดขนาดความหนาลง อ่า นี่ก็ได้เป็นหน้าต่างขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ก็มาใส่ material เลยนะครับ ใส่ material เลย นี่นะครับ นี่เรียบร้อย อ่า เป็นอันเสร็จแล้ว อันนี้มองได้สองด้านนะครับ แล้วแต่ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาวิธีไหน นะครับ Skylight นะครับ สมมติว่าลองจัดซีนหน่อย นี่ อืม อย่างนี้นะครับ สมมติมีการน้ำอะไรว่าไป นี่ อืม นี่อย่างนี้ อ่า นะครับ Rendering Render Setup Renderer นะครับ Advanced Lighting Light Tracer นี่ อันนี้นะครับ นี่ลอง render ดู ครับ เหมือนกันเลย อืม สังเกตว่าเครื่องคนสอนจะช้ามากนะครับ <laughs> แค่หน้าต่างนี่โอ้โห กว่าจะขึ้นออกมา ก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับ อ่า ถ้าแบบแรกก็คือ ก็ ก็เร็วดีปั้นง่าย แต่ก็คือมันจะแสดงแค่ด้านเดียว แต่ถ้าด้านสองนี่ก็อาจต้องคิดหน่อยใช้บิตเข้ามาช่วย อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ก็จบแล้วสำหรับ tutur อันนี้นะครับ ที่มี ที่นักเรียน request มานะครับ